เผ่าพยัคฆ์ขาวที่เป็นบ้านเกิดของเร หมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ในหุบเขาแห่งหนึ่งในประเทศจีน มีข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้างไปฟังคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องเบย์เบลดในวันนี้นะครับ เป็นการปูพื้นฐานก่อนเข้าสู่รายการ The Enemy ตอนศัตรูคือทีมจีนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเผ่าพยัคฆ์ขาวนะครับผม ซึ่งเผ่าพยัคฆ์ขาวนี้นะครับมีการส่งตัวแทน 4 คนเป็นทีมจีน แล้วก็เข้ามาต่อสู้กับพวกทาคาโอะในรอบของเอเชียทัวร์นาเมนต์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของเผ่าพยัคฆ์ขาวก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวของการต่อสู้นะก็เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้จักเกี่ยวกับเผ่าพยัคฆ์ขาวมากขึ้น ได้รู้จักกับเร แล้วก็จะได้มีการปูพื้นฐานเกี่ยวกับสมาชิก 4 คนที่ได้มีการมาต่อสู้กับพวกทาคาโอะอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องราวของเผ่าพยัคฆ์ขาวมันก็จะมีหลายขั้นหลายตอนนะครับ เนื่องจากว่าในเบย์เบลดเนี่ยมันก็จะมีการเติบโตของตัวละคร และทีนี้มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงของอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับตัวละครนั้นๆด้วยครับ ผมจะพูดถึงข้อมูลเบื้องต้นของเผ่าพยัคฆ์ขาวว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับ แล้วทีนี้มันจะมีตัวละครหลักคือเร เขาได้บิดชิปที่เป็นของพยัคฆ์ขาวจากหัวหน้าเผ่ามา แล้วทีนี้บิดชิปนั้นมันมีเรื่องราวมันมีความลับอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากที่เรได้รับบิดมาเขาออกจากเผ่าไป ก็ถือว่าเป็นคนทรยศ หลังจากนั้นทีมจีนก็ได้รับมอบหมายให้มาเอาบิดพยัคฆ์ขาวจากคนทรยศคืนนะครับ แล้วต่อสู้กัน และหลังจากที่เรสามารถที่จะแก้ไขความเข้าใจผิดทั้งหมดทั้งมวลนั้นได้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเผ่าพยัคฆ์ขาววันนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังกันตาม step นี้เลยนะ ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้จักเผ่าพยัคฆ์ขาวที่อยู่ในเรื่องนี้ก่อนนะ คือเรื่องของเผ่าพยัคฆ์ขาวอันนี้แน่นอนว่ามันเป็นแฟนตาซีแต่ไม่แน่ใจว่าโลกแห่งความจริงมันจะมีอยู่ขนาดนั้นไหมนะแต่ว่าให้เข้าใจว่าในประเทศจีนเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆใช่ไหมครับมันก็ต้องมีหมู่บ้านอะไรพวกนี้เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งเผ่าพยัคฆ์ขาวก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่มีจำนวนประชากรไม่เยอะนะครับอันนี้ผมหาตัวเลขไม่เจอนะว่ามีเท่าไหร่นะครับผมก็ให้เข้าใจว่ามีคนไม่เยอะหมู่บ้านแห่งนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในหุบเขาแห่งหนึ่งของประเทศจีนซึ่งค่อนข้างลึกลับและทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับแยกออกเป็นเอกเทศเลยนะครับไม่ให้คนนอกเข้ามาแล้วก็ไม่ให้คนในออกไปความเป็นมาของเผ่าพยัคฆ์ขาวนี้นะครับคือพวกสมาชิกของหมู่บ้านนี้เนี่ยเคยเป็นตระกูลเคยเป็นชนเผ่าที่รับใช้จักรพรรดิมาก่อนนะครับคือด้วยความที่ว่าเผ่านี้เนี่ยมีอาวุธลึกลับบางอย่างที่มีวิญญาณพยัคฆ์ขาวสถิตอยู่ครับซึ่งวิญญาณพยัคฆ์ขาวนี้นะครับก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถทำภารกิจได้ลุล่วงซึ่งภารกิจนั้นก็เป็นการต่อสู้ทำภารกิจเล็กๆให้กับจักรพรรดินะครับคงไม่ใช่ไปทำสงครามอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าภารกิจที่จักรพรรดิมอบหมายหรือการให้ไปออกล่าเหยื่อหาอาหารมาบำรุงราชวังอะไรพวกนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของคนในเผ่าพยัคฆ์ขาวยุคโบราณที่ได้มีการทำกันมาครับซึ่งแน่นอนว่ากำลังคนเนี่ยบางทีมันน้อยเกินไปที่จะทำอะไรยิ่งใหญ่ได้แต่พอมีพลังของสัตว์ในตำนานที่ในเรื่องเบย์เบลดเนี่ยเขาปูมาเลยว่ามันเป็นพลังลึกลับที่มีความยิ่งใหญ่ สามารถทำให้มนุษย์เนี่ยทำอะไรเกินกว่าที่แค่ศักยภาพของคนเราจะทำได้นะครับทำให้เผ่าพยัคฆ์ขาวในยุคโบราณก็มีการรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เขาก็จะบูชาเป็นแบบบิดชิปของพยัคฆ์ขาวเนี่ยมาจนถึงรุ่นปัจจุบันนี้นี่เองครับผมซึ่งด้วยความที่มันเป็นสิ่งที่ถูกบูชาในเผ่านะครับคนที่จะเป็นหัวหน้าเผ่าก็จะต้องถือครองบิดชิปนี้และทีนี้เนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าเผ่าที่เขาเป็นรุ่นก่อนเขาก็ต้องคัดเลือกคนที่จะมาเป็นหัวหน้าเผ่ารุ่นต่อไปนั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในเผ่าพยัคฆ์ขาวมันก็จะมีคนแบบหลากหลายตระกูลนะครับพอสมควรนะไม่ใช่บอกว่ามีคนอยู่แค่ในตระกูลเดียวแล้วก็สืบทอดกันอยู่แค่ในนั้นนะครับมันก็จะมีตระกูลมีรุ่นนู่นรุ่นนี่อะไรเงี้ยบ้านนู้นบ้านนี้ที่พอจะเป็นมิตรเป็นฝูงกันได้ครับทีนี้นะครับเรื่องราวที่เป็นอดีตของปัจจุบันของเนื้อเรื่องนะครับพูดอย่างนี้จะงงไหมเนี่ยนะครับก็คือเป็นช่วงที่เรยังเด็กอยู่นั่นเองครับสมัยนั้นเนี่ยจะมีเด็กจอมแก่นอยู่5คนนะครับคือเรไรเหมาเกากิกิซึ่ง4คนนี้ถือว่าเป็น Blader ชั้นนำของเผ่าพยัคฆ์ขาวเลยครับโดยคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือเรนั่นเองครับโดยคนที่ฝีมือรองจากเรมีแค่ไรนั่นเองครับคือเรกับไรเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะยอมรับฝีมือซึ่งกันและกันนะครับว่าเองก็เก่งข้าก็เก่งแต่ยังไงก็ตามเนี่ยครับเรมักจะนำหน้าไรไป1ก้าวเสมอทำให้ถ้าประเมินแล้วเนี่ยเรจะมีความแข็งแกร่งกว่าไรซึ่งการที่เรได้รับสืบทอดบิดชิปของพยัคฆ์ขาวนี้มานะครับไรเองเขาก็รู้ว่าฝีมือของเรเหมาะที่จะเป็นผู้นำในอนาคตของเราเป็นแน่แท้ครับนั่นก็คือสิ่งที่ไรยอมรับและทีนี้เรก็ได้รับบิดชิปมาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับแล้วพอเรได้รับบิดชิปของพยัคฆ์ขาวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในเผ่าพยัคฆ์ขาวนั่นเองครับนั่นก็คือเรหายไปจากเผ่าพยัคฆ์ขาวคือการที่เรหายไปจากเผ่าพยัคฆ์ขาวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยเผ่าพยัคฆ์ขาวเขาจะมีกฎข้อห้ามว่าห้ามไปออกแข่งขันกับคนภายนอกเด็ดขาดแล้วคนภายในก็จะไม่ให้เข้ามาอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นชนเผ่าที่มีการปิดตายอยู่พอสมควรนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไอ้พวกกฎอะไรต่างๆนานานี้ที่มันมีในหมู่บ้านของเผ่าพยัคฆ์ขาวมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรเนี่ยต้องตั้งคำถามว่าสุดท้ายแล้วการที่เรเขาแข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านมันจะแปลว่าเรเนี่ยแข็งแกร่งกว่าคนที่อยู่ภายนอกด้วยไหมเรเนี่ยเขาต้องการที่จะออกไปเจอกับเบเบลดที่อยู่ภายนอกนะครับก็คือว่าไปต่อสู้กับคนเก่งๆจากประเทศอื่นเพราะว่าการที่หมู่บ้านของเผ่าพยัคฆ์ขาวเป็นแบบนี้มันทำให้หมู่บ้านของเราไม่มีทางก้าวหน้าไปไหนได้เลยแล้วทีนี้เนี่ยการออกจากเผ่าพยัคฆ์ขาวของเรมันเป็นความมุ่งมั่นที่ว่าเขาจะไปเอาสิ่งในโลกภายนอกมาเพื่อที่จะปรับปรุงเผ่าพยัคฆ์ขาวให้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งการกระทำแนวคิดอะไรต่างๆนานาของเรนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเผ่าพยัคฆ์ขาวก็ไม่มีทางเข้าใจอยู่แล้วครับเขาก็จะคิดว่าเรเนี่ยเป็นคนทรยศที่ได้สมบัติล้ำค่าได้สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจของเผ่าพยัคฆ์ขาวไปแล้วก็หนีออกไปสู่โลกภายนอกฝ่าฝืนกฎของเผ่าอะไรแบบนี้นะครับก็ถูกตราหน้ากันแบบนี้เลยและหลังจากที่เรทรยศเผ่าหนีออกไปสู่โลกภายนอกแล้วนะครับก็มีคำสั่งจากท่านหัวหน้าเผ่าณปัจจุบันตอนนั้นก่อนเนาะก็คือเขาบอกว่าต้องไปตามล่าเรกลับมาแล้วก็เอาบิดพยัคฆ์ขาวคืนกลับมาสู่คนที่เหมาะสมนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าไม่ใช่เรก็ต้องเป็นไรที่จะได้เป็นผู้สืบทอดเผ่าพยัคฆ์ขาวถ้าเกิดว่ามีการพิสูจน์ทราบอะไรต่างๆนานาแล้วว่าเรเป็นคนผิดจริงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งทั้งไร ทั้งเหมากิกิเกาเนี่ยก็มีการออกตามล่าเรอย่างต่อเนื่องเลยครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นผืนหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์เผ่าพยัคฆ์ขาวนะครับที่ยอมให้คนในเผ่าเนี่ยออกสู่โลกภายนอกได้เนื่องจากการที่ว่ามีการสืบรู้ว่าเรเขาไปเข้าแข่งขันในพวกแบบการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับแน่นอนว่าก็ต้องส่งคนของเผ่าพยัคฆ์ขาวไปต่อสู้นั่นเองครับส่วนตัวของเรที่ออกสู่โลกภายนอกก็ได้เจอกับสิ่งที่สมใจนะครับนั่นก็คือการได้เห็นคนเก่งๆคือที่จริงเนี่ยไม่ได้เดินทางมาแค่ที่ญี่ปุ่นนะครับเรเนี่ยเดินทางไปที่อังกฤษเดินทางไปที่ยุโรปอะไรพวกนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเรเนี่ยเขาน่าจะได้เจอกับท่านประธานไดเทนจิครับผมแล้วท่านประธานเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะอุปถัมภ์เด็กคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยดูเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นที่จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเขาก็เลยมีการเสนอเงื่อนไขกับเรว่าถ้าเกิดว่ายังไงแล้วเนี่ยเข้าแข่งขัน Japan Tournament ไหมล่ะแล้วทีนี้เธอก็จะได้เจอกับคนที่มีความแข็งแกร่งที่ทัดเทียมกับเธอนะแล้วก็จะได้ร่วมทีมกันไปแข่งเอเชียทัวร์นาเมนต์ก้าวสู่บันไดที่สูงยิ่งกว่านี้ไปอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นข้อเสนอที่ทางท่านประธานเนี่ยมอบให้กับเรแต่ทีนี้วันหนึ่งที่ได้เข้าสู่เอเชียทัวร์นาเมนต์จนได้ก็ได้พบกับพวกทีมเผ่าพยัคฆ์ขาวจนได้ครับซึ่งทีมเผ่าพยัคฆ์ขาวก็มาในฐานะของทีมจีนนะครับคือต้องบอกว่าในเรื่องเบเบลดผมชอบอย่างหนึ่งมันจะไม่เหมือนเรื่องครัชเกียร์นะที่ว่าถ้าเป็นครัชเกียร์เนี่ยประเทศหนึ่งเขาจะส่งได้หลายทีมครับผมแต่ว่าถ้าเป็นของเบเบลดเนี่ยรู้สึกว่าประเทศหนึ่งก็จะเป็นตัวแทนของทีมหนึ่งอะไรแบบนั้นไปเลยนะซึ่งการได้มาเจอกับเผ่าพยัคฆ์ขาวก็ทำให้เรตกใจนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านไม่มีทางให้แบบคนภายในออกมาโลกภายนอกแบบนี้ไม่ใช่หรือนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เรได้รู้ก็คือการที่พวกเขาออกสู่โลกภายนอกได้เป็นเพราะว่าต้องออกมาตามล่าเอาบิดชิปของพยัคฆ์ขาวคืนสู่เผ่าตามที่มันสมควรจะเป็นนั่นเองครับผมแล้วก็เอาคนทรยศอย่างเรเนี่ยกลับคืนสู่เผ่าให้ได้นั่นเองครับคือที่จริงเนี่ยผมมองว่าทีมจีนเขาก็ดูแบบมีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับคือเขาไม่ใช่แบบว่ามาเจอเรปุ๊บลุมกระทืบแล้วก็เอาเรกลับเลยไม่ใช่ครับผมแต่ว่าเขาต้องพิสูจน์ให้เรเห็นว่าเผ่าพยัคฆ์ขาวเนี่ยแม้ว่าเราจะอยู่กันภายในนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอกพวกเราก็แข็งแกร่งมากพอที่พอมาเจอกับใครปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะสามารถเอาชนะเราได้ซึ่งก็เป็นกฎของเผ่าพยัคฆ์ขาวที่ผมพูดมาจนถึงตอนนี้แหละครับซึ่งการได้เจอกับเรเรเนี่ยเขาก็ว้าวุ่นใจนิดนึงนะครับคือด้วยความที่เขาก็มีความรู้สึกผิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าจิตใจของเรเขาไม่ได้มีความรู้สึกที่จะทรยศเผ่าของเขาเลยแต่ว่าเขาก็ต้องการทำเพื่อเผ่าตามที่ผมได้บอกไปด้วยเหตุผลข้างต้นนะครับการที่เขาออกมาเขาได้เห็นคนเก่งๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเรเนี่ยเขาคิดถูกต้องแล้วนั่นเองครับแต่ยังไงก็ตามพวก4คนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าใจ 100% นะคนที่พอจะเข้าใจเรสักหน่อยหนึ่งนะครับนั่นก็คือจะเป็นเหมานั่นเองครับเหมาที่เป็นน้องสาวของไรเนี่ยเขาแอบชอบเรนะครับผมซึ่งเรก็รู้นะและในทางกลับกันนะครับมีอีกคนหนึ่งแม่งเป็นรักสามเศร้าซะอย่างนั้นอ่ะคือกิกิครับผมกิกิเนี่ยเหมือนกับว่าจะปิ๊งปิ๊งเหมาเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้เขาก็รู้ว่าเรเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าพยัคฆ์ขาวถ้าเกิดว่าเหมาจะชอบนายแล้วเนี่ยฉันก็คงต้องหลีกทางเท่านั้นสินะบลาบลานะครับก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เด็กๆ5คนนี้มันเติบโตมาด้วยกันก็เท่านั้นเลยเนาะทีนี้นะครับผมการเจอกันครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเผ่าพยัคฆ์ขาวจะมีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เรทรยศเผ่าพยัคฆ์ขาวแล้วก็ออกมาแบบนี้นี่เองครับซึ่งการที่เรเขาก็มีความรู้สึกผิดอยู่ในใจนะครับแล้วความรักพวกพ้องที่เขามีไม่เคยคิดทรยศเลยทำให้การต่อสู้ของเรกับกิกิที่เกิดขึ้นในของเอเชียทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ใช่การต่อสู้ทางการนะครับคือเรต่อสู้กับกิกิแล้วจิตใจของเรที่เกิดความลังเลขึ้นมันก็ทำให้พยัคฆ์ขาวไม่สามารถสำแดงพลังนั่นก็คือไม่สามารถอัญเชิญสัตว์ในตำนานได้ ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นช่องว่างให้เหมาได้มีโอกาสมาคุยกับเรทีหนึ่งครับว่าในเมื่อเรกำลังมองคนในเผ่าพยัคฆ์ขาวเป็นศัตรูแบบเนี้ยทำให้พยัคฆ์ขาวไม่กลับมาหาเรยังไงล่ะซึ่งตรงเนี้ยเรก็มีความลังเลอยู่เหมือนกันครับผมว่าจะเอายังไงดีจะกลับสู่เผ่าพยัคฆ์ขาวเลยดีไหมอะไรเงี้ยคือแบบจะยอมมอบตัวดีหรือเปล่านะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยทาคาโอะกับแม็กซ์ก็มาดึงเรไว้นะครับว่านายจะมีพยัคฆ์ขาวหรือไม่มีมันไม่สำคัญไม่ใช่เหรอสุดท้ายแล้วนายก็เป็นเพื่อนพ้องคนสำคัญของพวกเราเป็นสมาชิกทีม BBA อยู่วันยังค่ำนั่นแหละนะพอบอกอย่างนี้กับเรไปเสร็จแล้วนะครับเรเองก็โอเครับฟังคำพูดของทาคาโอะมานะแล้วทีนี้เขาก็นึกย้อนไปสมัยของที่เขาอยู่เผ่าพยัคฆ์ขาวว่าตอนนั้นน่ะฉันก็ไม่ได้มีสัตว์ในตำนานแต่ฉันก็ยังแข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านได้เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสอันดีของฉันก็ได้นะที่จะได้พิสูจน์ฝีมือว่าแม้ไม่มีพยัคฆ์ขาวฉันก็สามารถที่จะต่อสู้ในเอเชียทัวร์นาเมนต์ได้แล้วเรก็ตัดสินใจที่จะกลับไปอยู่กับทีม BBA นั่นเองครับเรียกว่าการที่จะมาเกลี้ยกล่อมให้เรกลับคืนสู่เผ่าพยัคฆ์ขาวโดยดีของเหมานั้นก็ล้มเหลวไปไม่เป็นท่านั่นเองครับผมแล้วสุดท้ายเนี่ยพยัคฆ์ขาวก็กลับมาหาเรจนได้นะครับในการต่อสู้รอบต่อๆไปเรก็สามารถใช้พยัคฆ์ขาวได้แล้วก็ได้ก้าวเข้ามาสู่การแข่งขันของทีมจีนจนได้ครับซึ่งการแข่งขันกับทีมจีนแน่นอนครับผมเดี๋ยวจะอยู่ในรายการ The Enemy ศัตรูคือทีมจีนนะครับก็รอติดตามนะแต่ผมสรุปให้ว่าเรเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาสามารถเอาชนะไรแล้วก็พิสูจน์ความแข็งแกร่งของเผ่าพยัคฆ์ขาวที่ออกสู่โลกภายนอกได้สำเร็จครับพอไรพ่ายแพ้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับยอมรับในตัวเรด้วยบวกกับความรู้สึกที่ไรมีต่อเรนั่นก็คือเป็นเพื่อนรักเพื่อนซี้เลยนะครับแล้วความเชื่อมั่นที่มีต่อเพื่อนคนนี้สุดท้ายแล้วมันก็เอาชนะความรู้สึกที่มีต่อเรว่าเขาเป็นคนทรยศนั่นเองครับผมพอไรพลิกมาเป็นความรู้สึกด้านบวกที่ยอมรับในตัวเรแล้วไปพิสูจน์พลังของเผ่าพยัคฆ์ขาวให้มันยิ่งใหญ่มากกว่านี้นะเรแล้วทีนี้เนี่ยพวกทีมจีนก็ต้องกลับสู่เผ่าพยัคฆ์ขาวไปใช่ไหมครับซึ่งตัวนี้นะครับมันจะเป็นความก้ำกึ่งของพวกไรนะครับไรเหมาเกากิกินะครับ4คนเนี่ยคือต้องกลับเผ่าพยัคฆ์ขาวไปพร้อมกับต้องแจ้งเผ่าใช่ไหมครับว่าเขาไม่สามารถที่จะชิงบิดชิปจากเรกลับมาได้นอกจากนั้นแล้วยังพ่ายแพ้ให้กับเรในเอเชียทัวร์นาเมนต์นี้อีกอะไรก็ว่ากันไปนะครับคือที่จริงผมก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นความดีงามของเผ่าพยัคฆ์ขาวในยุคปัจจุบันหรือเปล่าไม่ทราบนะครับคือแน่นอนว่าทำภารกิจผิดพลาดก็คือควรจะโดนลงโทษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพวกไรเนี่ยก็น่าจะมีการอธิบายเกลี้ยกล่อมความแข็งแกร่งของเผ่าพยัคฆ์ขาวที่มันออกสู่โลกภายนอกให้กับคนในเผ่าได้รู้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไรได้บอกว่าพอหลังจากแข่งเอเชียทัวร์นาเมนต์เสร็จแล้วหมู่บ้านของเราก็เปลี่ยนไปซึ่งทำให้คนในเผ่าพยัคฆ์ขาวเนี่ยสามารถออกสู่โลกภายนอกได้ครับหมายความว่ากฎที่มีการตั้งมาอย่างยาวนานว่าห้ามออกสู่โลกภายนอกกลายเป็นว่าพอได้ต่อสู้กับเรได้เข้าใจกันปุ๊บคนในเผ่าพยัคฆ์ขาวก็สามารถออกสู่โลกภายนอกได้โดยเราจะเห็นทีมจีนมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งก็ตอนรอบของทีมรัสเซียนั่นเองครับในตอนก่อนจะแข่งขัน World Tournament รอบกับทีมรัสเซียนะครับก็คือเผ่าพยัคฆ์ขาวอย่างเงี้ยก็ได้ถูกเชิญโดยคุณโวคอฟซึ่งก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ของไอทีมรัสเซียนั่นแหละครับก็มีการเชิญมาเพื่อที่จะเอาทีมจีนเนี่ยมาเชือดให้คนดูว่าทีมรัสเซียมันแข็งแกร่งแค่ไหนอะไรประมาณนั้นครับซึ่งแน่นอนว่าพวกไรเนี่ยก็ดันไปเจอกับใครแล้วก็พ่ายแพ้โดนชิงสัตว์นานไปก็ว่ากันไป และทีนี้ในการต่อสู้ของรอบ World Tournament เนี่ยไรก็ถือว่าได้เห็นเรต่อสู้กับบอริสนะครับแล้วการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเรก็แสดงฝีมือของเผ่าพยัคฆ์ขาวที่ออกสู่โลกกว้างแต่ก็ต้องบอกว่าตัวของบอริสมันก็ร้ายกาจมากพอที่จะเล่นงานเรที่มีจิตใจแข็งแกร่งแล้วแต่ก็เกือบจะพ่ายแพ้ให้กับความเย็นชาความเลือดเย็นที่จะแบบสังหารเบลเดอร์ให้ตายไปต่อหน้าต่อตาอย่างบอริสได้กันเลยทีเดียวครับซึ่งเป็นการที่ไรเนี่ยได้ดูการแข่งขันครั้งแรกของเรแบบจริงๆจังๆที่แบบว่าหลังจากเรออกจากเผ่าพยัคฆ์ขาวไปไรเองก็ไม่เคยเห็นการต่อสู้ของเรจริงๆจังๆเลยเนาะนอกจากตอนที่ยังเคียดแค้นอยู่ตอนสมัยเอเชียทัวร์นาเมนต์นั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเผ่าพยัคฆ์ขาวที่หยิบยกมาประติดประต่อให้ฟังกันนะครับว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเผ่าหนึ่งที่มีพัฒนาการนะครับใช้คำว่าทั้งเผ่าเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่สมาชิกทีมจีนแต่ว่ามันมีเรื่องราว backstory อะไรต่างๆนานาที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นเผ่าปิดในฐานะที่พวกเขาได้เจอกับทีมอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับทีมอเมริกาก็จะมองเผ่าพยัคฆ์ขาวว่าเป็นเผ่าที่ไม่ได้มีข้อมูลอะไรรั่วไหลออกมาแสดงว่าฝีมือก็ไม่เท่าไหร่ละมั้งอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้เหมาจากทีมจีนมีประเด็นกับเอมิลี่ที่ประเมินทีมพยัคฆ์ขาวว่าไม่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นิดนึงครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็มาเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้ในภายหลังนะท่านผู้ชมแล้วครับฟังเรื่องราวของเผ่าพยัคฆ์ขาวแล้วคิดเห็นยังไงนะครับผมมีเรื่องราวของเรเข้ามาซะด้วยนะครับคิดเห็นยังไงกับเผ่าพยัคฆ์ขาวกับไรกับเรอย่างนี้นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันในมุมท่านผู้ชมกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้รอได้เลยครับผมคลิปจากเรื่องเบย์เบลดในคลิปหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเป็นข้อมูลของสมาชิกทีมจีน The Enemy ศัตรูคือทีมจีนรอติดตามกันได้เลยนะครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ